ยามเย็นนะคะ เพื่อนๆค่ะดูนะคะ <laughs> ฝนตกเพิ่งหายนะคะ น้ำค้างนองเจิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ในบริเวณบ้านเนี่ยนะกิ่งไม้ร่วงมาเต็มเลยนะคะ กิ่งมะขามนะคะ ทุกเช้าต้องมีกิจกรรมนะคะ ฝาดลานหน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ก็ยังไม่หายขาดเม็ดดีเลยนะคะนี่ <laughs> นู่นผลงานเมย์นะคะ ดูนะน้ำเจิ่งเลย ตัดเลาะกิ่งไม้นะคะ2 วัน ลิดกิ่งทองอุไรมัน กิ่งมันแตกเยอะไปนะคะ มันก็ดูรกนะคะ ก็เล็ม แล้วก็กอไผ่ <laughs> มันไปปะชนกับกิ่งมะม่วงต้นมะม่วงเราจะรักษามะม่วงต้นนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเป็นมะม่วงเก่าแก่ที่ คุณพ่อเมย์ปลูกไว้ในหลายสิบปีนะคะ ต้นนี้ก็เลย กอไผ่บ้านเราเยอะจัดเลย4 กอเหลือกินเลยนะคะ ก็เลยนี่นะคะ21 ลำนะคะ2 วันแอดเมย์ก็ตัดมันนี่เหลือแต่ตอนะคะ ก็ค่อยๆเล็มมันไปไม่งั้นมันจะไปเบียดกับมะม่วงมะม่วงก็ไม่ออกลูกนะคะ จะเก็บมะม่วงไว้ทานเนาะ ดูนะคะ น้ำขังเลยนะ ฝนตกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็เย็นนี้เมย์ก็เก็บบรรยากาศยามเย็นนะคะ หลังฝนตกนะคะ ใส่กระเป๋า <laughs> เก็บบรรยากาศใส่กระเป๋าพรุ่งนี้จะเดินทางกลับบ้านแล้ว ลูกชายจะมารับกลับบ้านที่ปทุมธานีแล้วนะคะ วันนี้ก็ เดินเก็บบรรยากาศรอบบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เสียงพระย่ำค่ำนะคะ บ้านต่างจังหวัดก็จะมีช่วงเข้าพรรษานะคะก็พระจะทำวัดนะคะ6 โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์ก็เริ่ม อันนี้ตัวแล้วนะคะ ดูนะคะ ฝนตกแล้วก็ฟ้าแดดยังจ้าอยู่เลยนะคะ พอฝนหายนี่ก็ตะวันจะตกดินแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังมีแสงตะวันลอดออกมาให้ได้เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้านะคะ ยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็พาเพื่อนๆเลาะชมบรรยากาศนะคะ หลังฝนตกยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เมย์ก็ เลาะ <laughs> หญ้าที่รกๆออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาวันแรกๆหญ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ ภารกิจก็เสร็จสิ้นสำเร็จไปได้ด้วยดีเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว กลับไปแล้วก็ มีโอกาสก็จะกลับมา ช่วยน้องอีกนะคะ ก็สงสารน้องเนาะ อยู่คนเดียวก็สารพัดที่จะทำเลยนะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องทำ ไม่มีคนช่วยนะคะ ก็ เมย์ก็คง ไปไปมาๆนะคะอ่างทองกับ <laughs> อ่างทองกับปทุมธานีเนาะไม่ไกลกันนะคะ มาทีเมย์ก็อยู่เยอะนานนะคะ อยู่ช่วยน้องทำงานบ้านทำนู่นทำนี่เนาะโดยเฉพาะหญ้า <laughs> ขึ้นเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มานะคะ ดูตะวันตกดินกันตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันสุดท้ายที่เมย์จะได้ดูตะวันตกดินที่บ้านที่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่น้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ